ประชาธิปไตยของศรีลังกากับของไทย มันต้องพัฒนาไปด้วยกัน ไม่มีคำว่าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแม้แต่คำเดียว ส่วนศรีลังกาเขาปกครองด้วยระบบสังคมนิยมประชาธิปไตย ไม่รู้ในทีนี้เดินเข้าไปพูดในสภา พูดเสร็จก็ไปนั่งห่มขาว เท่านั้นไม่พอครับ ไปที่มาลดีฟ มาลดีฟคืออะไรทราบไหมครับ คือดินแดนท่องเที่ยวซึ่งมีน้ำทะเลใสกว่าพัทยา5 เท่า จะไปนอนกับใครไม่สนใจประเด็นนั้นเรื่องของเขาไม่ใช่อะไรของเรานี่ ไอ้กิ๊กก็ใครไม่ทราบแหละ แต่ที่แน่ๆที่มาลดีฟมันมีธนาคารเถื่อนครับ เหมือนเกาะเคแมนที่อาจารย์หม่อมรู้จักดีนี่แหละ สรุปก็คือขนเงินไปฝาก แต่ที่น่าเจ็บใจตรงไหนครับ ไปแต่ทันทีเธอเหมาขาดเลยนะครับเหมาการบินไทยค่าใช้จ่ายทั้งหมดครั้งละ30 ล้านขาดตัว ไปศรีลังกาก็เบิก30 ล้านจากศรีลังกาต่อไปมาลดีฟก็เบิกอีก30 ล้าน รวมแล้ว33ครับก็เป็นเงิน990 ล้าน แต่อาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่ามันได้เงิน ตอนที่พวกเรามานั่งอยู่สนามหลวงเนี่ยมันปล้นไปเลยนะครับ เขามีเงินรายได้วันละไม่น้อยกว่า 1,000 ล้าน วันก่อนมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นตำรวจ บอกแม่ยายมาบอกว่าเห็นนายกยิ่งลักษณ์ ไปที่เกาะช้าง ตำรวจบอกว่าขนเงินไป ที่โรงแรมที่เกาะช้างนะครับแล้วก็เอาคอปเตอร์ขนต่อ ผมก็เลยแย่ๆถามว่าทำไมรู้ว่าเป็นเงินล่ะเขาตอบกลับมาสวสมบูรณ์ใครมันจะเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องบิน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง เอาละเอาไปก็เอาไป ยังไงมันก็เอาบ้านไปไม่ได้หรอกกับทำเนียบใช่ไหม รายชื่อกว่าเราจะได้เป็นแสนนี่เลือดตาแทบกว่าเด่นนะครับ อย่าว่าแต่ถามที่ขอนแก่นเลยครับ พี่น้องภูมิตะลัน แรกๆนะ อย่าว่าแต่ขอรายชื่อนะครับหนังสติ๊กเอามาฝากเราเลย พอขึ้นศาลเอาตายแล้วเสียดินแดนจริงๆอำเภอตาพระยา ทูตบอกว่า 50% เป็นของไทยอีก 50% เป็นของเขมร เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจที่จาก2 ล้านชื่อนะครับวันที่เราไปยื่น UN วันนี้กระโดดมาเป็น4 ล้าน แต่อาจารย์ชัยวัฒน์บอกว่าขอ5 ล้าน แต่ถ้าขอ5 ล้านเนี่ยใจผมนะ ถ้าลองคน5 ล้านคน มาเต็มสนามหลวงนี่แหละ ก่อนที่จะไปยึดทรัพย์ของใครก็ตามถามกันก่อนดีไหม ให้อาจารย์หม่อมเป็นประธานพระอาจารย์ชัยวัฒน์กับผมเป็นรองประธานจะถามว่าวันนี้จะไปยึดทรัพย์ใคร ไม่สมมติได้5 ล้านคนก่อน นโยบายเป็นอะไรอาจารย์ชัยวัฒน์เป็นพยานนะครับ ผมสารภาพกับพี่น้องอยู่ตรงนี้ว่า ใครที่ติดหนี้ธกส.นี่ จะกี่แสนก็ตาม 30,000 ก็ตาม 1.5 ล้านก็ตาม ชนะแล้วเมื่อไหร่ ต้องยกเลิกหนี้ให้ คนที่อยากทำนา ยกตัวอย่างอ่างทอง มีนาทำแต่นายทุนยึดหมดแล้ว ใครอยากจะทำนารัฐบาลใหม่จะต้องหานาให้ทำใช่ไหม แต่ข้อที่สามที่จับนั่นก็คืออะไรก็ช่างเถอะ บ่อน้ำมันต้องเป็นของประชาชนทุกคนใช่ไหม แต่ภารกิจใหญ่ว่าทำยังไงจึงจะได้อีก1 ล้านชื่อ และวันนั้นผมเห็นว่าอาจารย์ชัยวัฒน์ว่า แล้วเรา5 ล้านคนมาถามสิ ว่าเจ้ายังไงกัน ก็คงอยากฝากคนที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่อยากให้นานเกินรอหรอก เพราะหลายคนปล่อยให้เมียไถนาอยู่อีสาน นะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องทางใต้ด้วย น่าเศร้ามากเลยนะครับ ปีนี้ปาล์มราคากิโลละ6 สลึง พี่น้องทิ้งสวนปาล์มมาเพราะว่าถ้าไปตัดก็ไม่คุ้มราคา ส่วนยางไม่ต้องพูดถึง แต่ที่แน่ๆก็คือมันสำปะหลังที่รัฐบาลจำนำไว้วันก่อนมันไหม้พร้อมกัน2 โรง ข้าวเน่าที่นครศรีธรรมราชครับ กระสอบพังหมดแล้วขึ้นลา ก็ฝากภาคใต้ว่า ถ้าภาคใต้มาเมื่อไหร่นี่ ทุกอย่างก็จบ ตบมือถึงภาคใต้ด้วย ส่วนภาคกลางก็มาแล้ว อีสานเราก็ยากลำบากก็มาแล้วทางเหนือก็มาบ้างแล้ว ก็เลยฝากถึงไปใต้ภาคใต้ว่า ภาคใต้มาสัก200,000ได้ไหม เอาก็ขอร้องกันตรงนี้แหละครับ ก็ก่อนจะจบก็ขอบพระคุณพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเป็นเจ้าภาพ พี่น้องทางชลบุรีสมุทรปราการ อยุธยาอ่างทองแล้วก็พี่น้องนครปฐม พี่น้องประจวบเพชรบุรีที่ อื่นๆเป็นต้นนะครับที่ เป็นเจ้าภาพ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพวกเรา ก็ฝากไปถึงแล้วว่า อยากให้แสดงตัวแสดงตน5 ล้านก็ไม่ได้แปลว่ามาตั้ง5 ล้านหรอก มาตั้ง500,000 เศษก็น่าจะพอนะอาจารย์หม่อม ก็ขอบพระคุณครับ
อาจารย์หม่อมเชิญครับ เชิญนะ อาจารย์สรุปปิด
ถ้าจะสรุปนะคะ อีก1 ล้านรายชื่อนะคะ ขอเป็นการด่วน นะคะทุกอย่างขึ้นอยู่การตัดสินใจของประชาชนนะคะว่าจะออกมาพร้อมกับรายชื่อ5 ล้านรายชื่อเมื่อไหร่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่น้องพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณทั้ง3ท่านนะคะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ พี่น้องเมื่อวันที่2เมื่อวานนี้ที่การประชุมของพรรคเพื่อไทยที่เชียงใหม่ปลอดประสบสุรสวดี ก็พูดในที่ประชุมว่าการประชุมเรื่องน้ำที่เชียงใหม่เนี่ยก็ได้ กำจัดไอ้พวก ต่อต้านเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาก็พูดความในใจว่าจริงๆแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องขยะ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้พูดจริงๆเนี่ยเขาอยากจะพูดว่าไอ้พวกเหี้ย โอ้โหนี่เป็นคำแสดงท่าแท้ออกมาจากคุณปลอดประสบเลยนะครับว่าจริงๆเขาคิดอย่างไรและเขาเป็นคนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเปิดไพ่ออกมาแล้วเราต้องสู้ใช่ไหมครับ เราเห็นแล้วใช่ไหมครับปลอดประสบพูดแบบเดียวกับเฉลิมเฉลิมพูดแบบเดียวกับรัฐมนตรีอีกหลายหลายคนและอีกหลายหลายคนก็พูดแบบเดียวกับแกนนำของเพื่อไทยและทั้งหมดเลยเนี่ยก็พูดเหมือนกับคุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คงที่จะต้องเรียกร้องให้พ่อแม่พี่น้องที่ยังนั่งดูแล้วก็นั่งฟังกันอยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ
ออกมาที่ท้องสนามหลวงค่ะส่วนช่วงต่อไปเพื่อที่จะ ได้มีการยืดเส้นยืดสายกันนะคะก็จะมาพบกับพี่สะกันนิกาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่สะด้วยค่ะ
ดังๆดังๆดังๆ
มากันเลยนะคะวันนี้เขาบอกว่า3เพลงไม่พอต้องเป็น4เพลงค่ะวันนี้เดี๋ยวจะเลือกเพลงสุดท้ายเป็นเพลงหนักแผ่นดินนะคะ แล้วบอกไว้ก่อนค่ะฟังเพลงแรกกันนะคะ เพลงนี้ก็เพลงเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะอาจารย์เชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้ค่ะ บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านต้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเล็ดโลดภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่เราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย ชาติไทย เราไม่น้อมยอมใครจะสู้จนชีพสลายหวังพดุงและทองเราพี่น้องหญิงชายอย่าให้ชาติสูญหายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มลง ชาติจะเรืองดำรง ก็เพราะเราทั้งหลาย ถ้ามัวหลับมัวหลง เราก็คงมาลายเราต้องเร่งขวนขวายตื่นเถิดชาวไทย อ้าว นี่ <laughs> เสียงนี้คือเสียงแห่งชัยชนะค่ะ มาฟังเพลงอีกเพลงค่ะ หนักแผ่นดิน คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลาย คนใดเห็นไทยเป็นทาส ดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟ้องทำกินกอบโกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเช่นทาสของมัน หนักแผ่นดิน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 คนชั้นดี เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนชั้นดี เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันหวังให้แตกระจายปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวายเพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเอง คนใดยุยงปลุกปั่น ชาติเดียวกันเขายืนคมเหง ได้สินทรัพย์เจือจานก็ประหารไทยกันเองที่ชาติอื่นเครงดังยาของมัน หนักแผ่นดิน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 คนชั้นดี เป็นคนหนักแผ่นดิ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 นคนชั้นดี เป็นคนหนักแผ่นดินหนักแผ่นดินคนใดขายตนขายชาติ